สวัสดีเมื่อเช้า StepGeek ครับได้อยู่กับนดุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็คุณ
โยโย่ค่ะ
และต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากฮะคุณโยโย่เพราะว่าเรานั้นไม่ได้มา review มือถือฮะ
มือถือค่ะ
และนี่เรามีของเล่นนะคุณโยโย่นะฮะทุกคนจะเห็นนะฮะว่าตรงนี้ก็คือแมวนั่นเองนะฮะและนี่ก็คือ
หมา
หมาแล้วก็หมูป่าฮะนี่คุณโยโย่จะให้มันเป็นแมวต่อไปจริงนะฮะ
หมู เสือ
เออขอบคุณมากฮะมาช้าดีกว่าไม่มา
sorry ค่ะ
นี่คือ CUPETS ฮะ CUPETS นั้นทำไมต้องมา review วันนี้ผมบอกเอาตุ๊กตาพวงกุญแจมาให้เราดูทำไมนะฮะจริงๆแล้วมีความพิเศษฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามีแอปพลิเคชันด้วยนะฮะ
ค่ะ
เขียนว่าฟรีแอปเลยฮะตรงนี้นะฮะหลายคนอาจจะเห็นแล้วไม่เห็นนี่ฮะ available on App Store นะฮะก็คือ iOS กับ Android เนี่ยใช้ได้นะฮะดูไปสืบมาแล้วว่า
ค่ะใช่
Android ต้องเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปนั่นเองนะฮะเจ้าตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างคุณโยลองอธิบายเนี่ย
เราสามารถต่อเชื่อมกับมือถือใช่ป่ะ แล้วมันก็เหมือนทามากอตอะที่เราเคยเล่นกันตอนเด็กๆอะ
อ่า มันไม่ทำมันก็แบบจับต้องได้
อ่า
อ่าประมาณนั้นละกันเนาะมันก็แบบจับต้องได้ซึ่งราคาเจ้าตัวนี้นั้นไม่แพงมากปกติซื้อพวงกุญแจอันหนึงประมาณกี่บาทนะคุณโยก็
สองร้อย
อ่าถ้างานดีๆหน่อยก็ร้อยหนึ่ง
อืม
เกือบ
ร้อยสองร้อย
อ่าถ้างานจีนๆแบบแย่ๆหน่อยก็สิบบาทยี่สิบบาทแต่ว่าตัวนี้ข้างบนมี
ค่ะ
คิว อาร์ code นะคุณโย
อืม
นี่นะฮะเป็น คิว อาร์ code เฉพาะเลยที่ต้องใช้กับแอปพลิเคชันเท่านั้นนะฮะและดูก็จะใช้ Oppo อาร์ ไฟว์ ที่ไปซ่อมจอมาแล้วฮะคุณโย
นี่
เห็นแล้วนะฮะไปซ่อมจอมาแล้วจากประเทศจีนปวดใจมากอย่าให้เล่าเลยเราเข้าแอป CUPETS App Factory ฮะอันนี้ก็มันก็จะดาวน์โหลดแล้วก็จะให้เราเชื่อมต่อนะฮะกับ Gmail ของเราฮะซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ทำอยู่แล้วมาแล้วคุณโยตรงนี้เนี่ยจะจำลองเข้ามาเหมือนเป็นห้องห้องหนึ่งความรู้สึกตอนนี้นะฮะเหมือน
เหมือนเรากำลังเลี้ยงตัวอะไรสักอย่าง
มันเหมือนเราอยู่ใน
จริงๆ
Toy Story อ่าเหมือน
อ่า
Toy Story ไหม
เหมือนค่ะ
นะฮะตอนนี้มีเนี่ยฮะหมูป่าที่ได้ดูดเนี่ยได้มีการ unlock ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
วิธีการนะฮะง่ายมากนะฮะเราจะออกก่อนนะวิธีออกเนี่ยอย่ากดปุ่ม back เด็ดขาดนะให้กดปุ่ม back ตรงบนแอปแทนนะฮะพอเข้าไปปุ๊บนะฮะเราก็ส่องฮะนี่ฮะเห็นว่ามีหลายตัวมากอันนี้เขาเรียกว่าโหมด เอ อาร์ ฮะคุณโยย่อมาจากคำว่า
อืม augmented reality นะคะ
ไอ้โหมด เอ อาร์ เนี่ยจริงมีมานานมากแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะมาแล้วหมูอ่ะแนะนำว่าพอเราสแกนเสร็จเนี่ยให้ออกไปเลยแล้วไปเล่นกับมันตรงนี้แทนเราดุดแนะนำเลยตรงนี้ก็จะมีโหมดหลายโหมดฮะคุณโยให้เล่นกับน้องน้องหมูตัวนี้นะฮะตรงนี้เป็นเมนูฮะคุณโย
ค่ะ
Games นะฮะ Photo
อืม
Food นะฮะกินอาหงอาหาร
ค่ะ เห็น ไหมคะว่า
This is wardrobe แต่งตัว
มันมีอืม
สไตล์นะฮะพวกนี้โดนล็อกไปหมดนะฮะนี่ฮะลองใส่หมวกดูได้หมวกกุ๊ก
อืมมันหิว
นะฮะ
มันหิว เห็นไหม
นะฮะเนี่ยฮะจะมีแถบพลังนะครับ
ใช่
มีความอึดความอะไรประมาณนี้อะ
ให้มันกิน
เล่นเกมกับมันก็ได้นะหรืออันนี้เป็นฟีเจอร์เด็ดเลยอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆดูอันนี้มีโหมด Take a photo นะฮะอันนี้มีโหมด emotion นะคุณโยอ่ะลองสัมผัสให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าเปลี่ยนหน้ามันจะเปลี่ยนไหม
ค่ะ อ๋อ
อ่าหน้ามันจะเปลี่ยนฮะ
เอ๊ะ
นะฮะเปลี่ยนไปหลายแบบ
<laughs> อันนี้ อันนี้ อันนี้หน้าบึ้ง
นี่หน้าเหมือนจะโดนตบแล้วมึนมากกว่านะนะฮะมีมีหน้าเฉยๆด้วย
อันนี้
อืมตลกดี คราวนี้นะฮะเราสามารถที่จะพิมพ์ป้ายได้ฮะเราพิมพ์ป้าย Step Geek ลงไป น่า
แน่
โหดไหมคุณโยโย่
ไม่ธรรมดาค่ะ
หลังจากนั้นเรากด take photo เข้าไปนั่น ปึ้ง ก็จะกลายเป็นเหมือนกับสมุดบันทึกหรือว่าไดอารี่ขึ้นมา
ค่ะ
แทนนี่
แล้วเราก็จะสามารถ
insert text here ก็คือใส่ข้อความลงไปได้
ค่ะ
รักนะคลัช
นี่เอาไว้ให้สาว
เขียนผิดหรือเปล่า
ที่เรากำลังจะจีบนะคะ
เห็นไหมคุณโยมมันอ่านภาษาไทยไม่ได้ตั้งใจเขียนให้รู้ว่าอ่านภาษาไทยไม่ได้อ่า
อ๋อ
อันนี้ภาษาอังกฤษนะเราต้องอินเตอร์นิดนึงคำที่เรารู้กันดีเลยฮะ teacher แล้วกัน Good morning teacher นี่ฮะ ถ้าเกิดเราได้ยินคำนี้ระบบ automatic ของเราจะทำงานทันทีคุณโยโย่ Good morning teacher ต่อด้วยคำว่าอะไรคุณโยโย่
I'm fine, thank you, and you?
Good morning teacher นะฮะสวัสดีคุณครูอ่ะแล้วนั้นก็สามารถที่จะแชร์ไปทาง Facebook หรือว่าทาง Twitter ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตลดแสงของมือถือลงเล็กน้อยนะฮะนั่นก็แชร์เป็น Twitter หรือว่าเป็น
Facebook นะคะ
Facebook ไปก็ได้อะที่ท่านผมอยากเล่นตัวอื่นอะทำยังไงนะฮะก็สามารถที่จะแตะเข้าไปฮะมีหลายตัวให้เลือกฮะมีกบ
<laughs>
ต้อง back ทุกครั้งนะ นี่ฮะอยากได้ปุ๊บกด
อัน
buy ทันทีฮะคุณโยว่าเราเป็นคนมีตังค์
อืม
พอเราเห็นราคาปุ๊บนะฮะ
เท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาท
ซื้อไหมคะ
เราก็ back ฮะ
<laughs>
back ทันที purchase fail ก็ถ้าเกิดจะต้องซื้อสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเพื่อนนี้นดุดไปซื้อ ไอ้นี่
ตัวจริงเลยดีกว่า
บนห้างดีกว่า
ค่ะ
ยังได้ พวกพวงกุญแจมาด้วย
ตัว กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้ง
อ่ะก็น่ารักดีอ่ะ
ค่ะน่ารัก
ดีกว่าซื้อนะแล้วถูกกว่าด้วย
อืม
ซื้อมาห้างถูกกว่าเนี่ยคุณโยโย่
ค่ะ
เนี่ยฮะ นี่มันกลับหัว
อืม
นะกลับหัวตามเรา ตอนนี้สามารถเล่นเกมกับมันได้ด้วยฮะมีวอลเลย์บอลฮะก็คือตีโต้กันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ได้ดูว่ามันก็ ให้เด็กๆเขาเล่นได้นะอุ้ยแพ้ มันก็น่ารักดีนะคุณโยโย่ มันเหมือนจำลองว่าให้เราเล่นกับตุ๊กตาได้จริงๆอ่ะ
อืม
สำหรับตัวของ เอ อาร์ หรือว่า Augmented
ค่ะ
Reality เนี่ยนะฮะก็มีการนำมาใช้กันเยอะแล้วนะฮะ
ค่ะ
ในโปรแกรมที่ชื่อว่า Leia นะฮะ
ค่ะ
Leia เนี่ยก็คือจะทำให้ในแอป Geek App Geek ตอนต่อไปอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัว Leia
ค่ะต้องคอยติดตาม
ก็คือคล้ายๆกับการสแกนไปแล้วเห็นหมดเลยว่าข้างหน้าฉันมีอะไรบ้างฉันอยากหานี่เจออะไรบ้างนะฮะ
อืม
ซึ่งเอ่อ
ต้องใช้กล้องเป็นหลัก
อ่า และเหมือนสถานที่นั้นจะต้องเข้าร่วมกับโปรเจกต์ของ Leia ด้วย
ค่ะ
นะฮะอ่าเดี๋ยวค่อยดูมันทำอย่างอื่นต่อได้อีกนะฮะเราชอบตัวนี้ใช่ไหมเราก็เล่นกับมันได้อีกครับคุณโยโย่ ก็ตัวนี้มีเกม CUPETS Run นะคุณโยโย่ก็คล้ายๆกับ Temple Run อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเก็บเหรียญ Subway Surfer นั่นแหละ Photo Food จริงๆไม่ค่อยมีอะไรนะคุณโยโย่
ค่ะแต่ถ้าเราเป็นเด็กแล้วเราได้เล่นมันจะมีความสุขมากเลยนะ
ซื้อครับ อ่าฮะ
อืมได้จินตนาการได้เรียนรู้ แล้วก็ทำให้เรารักสัตว์มากขึ้นด้วย
ก็เหมือนทามากอตอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะนี่คืออะไร ลากไปกิน อ๋อเป็นยาค่วามสุขฮะคุณโย
นี ความสุขเพิ่มขึ้น
เพิ่มเลือดเพิ่ม
ตรงสีเหลืองอะค่ะ
อ่าฮะ อันนี้เป็นสีฟ้านี่เราเต็มแล้วนะ ก็สำหรับใครที่อยากให้ลูกๆ ได้ลองเรียนรู้เทคโนโลยีนะฮะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยอยากจะเรียนรู้เรื่องของโหมดของ augmented reality เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปซื้อได้เลยตามห้างนะดุดแอบเห็นว่าเขาขายกันอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคุณโย
ค่ะ อืม
ไม่แพงเกินไปนะฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้คงต้องลำลาไปวันนี้ฮะ ครั้งหน้าจะกลายเป็นหุ่นยนต์แล้วคุณโย robot ที่ใกล้เคียงกับคำว่า Android มากที่สุด Android นี่ไม่ใช่ระบบมือถือ
ค่ะ
Android คือหุ่นยนต์ที่เหมือนคนมากที่สุด ตอนนี้ก็คือมาไกลมากๆ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะได้เรียนรู้กันกับตัว robot ด้วย ชื่อว่า Blue Bot
ค่ะต้องคอยติดตามนะคะ
นะฮะ เห็นว่าจะขายในช่วงเดือนกรกฎาคม
อืม
นะฮะของปีนี้ด้วยนะฮะแต่ใครที่อยากได้เจ้า
ค่ะ
CUPETS ฮะน่ารักดีนะฮะ มีหลายแบบให้เลือกนะฮะ ก็เป็น
มีอีกเยอะมากๆเลยค่ะ
จริงๆมันเป็นเครื่องประดับได้ด้วย
นี่เห็นไหมคะ
อืม มีหลายตัวเลย
ใช่แล้วแต่ละตัวก็มีชื่อ
อืมโซล่าช็อตตี้อะไรเนี่ยบับเบิลบุชเรดาอัลฟาพวกเนี้ยอ่ะก็ไปซื้อ
ค่ะ
นะ ก็เห็นขายอยู่ตามห้างอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็มีขายในประเทศไทยด้วยนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ฮะสำหรับการ review แบบน่ารักน่ารักแล้วกันนะฮะ หลังจากที่เรา review มือถือกันมารัวๆนะฮะ
ค่ะ
Augmented Reality หรือโหมด เอ อาร์ นะดูจะเล่นต่อเนื่องเลยในคลิปหน้านะฮะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปเท่านี้สวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ